พ่อกับพี่ไทยไปเซเว่นรอพ่อกับพี่ไทยออกมาโมกินเซเว่นโมกินเซเว่นพูดผิดโมกินนี่ปะกินลูกชิ้นปะโอ้โหปาก โอ้โหกินไหม <laughs> นุ่น โมดูพ่อกับพี่ไทยจะออกมาแล้ว นั่นไงพ่อกับพี่ไทยออกมาแล้ว พ่อกับพี่ไทยไปซื้อขนม ซื้อขนมก็ซื้อขนมส่วนเราก็กินลูกชิ้นกินลูกชิ้นก็กินลูกชิ้นนะโม ก็ แวะซื้อเตี๋ยว แวะซื้อเตี๋ยวอ่ะนู่นนะคะร้านเตี๋ยวออกมาแล้ว กำลังจะกลับแวะซื้อเตี๋ยวให้ทั่วขนมเต็มนั่งดีๆเดี๋ยวตก จอดซื้อส้มตำไก่ย่างข้างธนาคารกสิกร ใช้พ่อกำลังเดินมา ได้แล้วเหรอ
นี่ไก่ย่างร้อนๆปลาทอดร้อนๆแล้วก็มีเนื้อแดดเดียว แล้วนี่ ลาบลาบหมู แจ่ว มากระลองคุณนายกวา กินไก่ไทยด้วยนะ ซุปหน่อไม้ น้ำตก อ่ะกินเลยลูก เดี๋ยวแม่จะป้อนน้อง กิน กินเลยใครจะกินอะไรหยิบเลยขนมเอาไว้ก่อนค่ะกินข้าวก่อนค่ะ กินเลยค่ะใครชอบอันไหนหยิบเลยค่ะ พี่ต่อหยิบมาลูก เสื่อเนี่ยเสร็จแล้วเอาไปสั่นเลยนะลูกนะผืนเนี้ย น้องต่อเอาเสื่อผืนนี้ไปสั่นเลยนะถ้ากินเสร็จแล้วอ่ะมดเต็มเลยแตงกวาแตงไทยวันหลังถ้ากินเสร็จแล้วเอาเสื่อไปสั่นด้วยนะ ทำไมกินเสร็จแล้วไม่เอาไปสั่นกันอ่ะแตงกวาแตงกวา
ตอนนั้น เค้กหนู